วันนี้นะคะจะมาแบ่งปันวิธี ทำเหรียญโปรยทานลายเบสิกนะคะ เป็น วิธีทำแบบ เอาไว้ใช้ใส่เหรียญทีหลังนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ วิธีทำก็ เราปกติเราจะพับตรงนี้ใช่ไหมคะ ตรงที่ทำฐานประมาณสิบเซน อันนี้คือ เราพับลงมายี่สิบเซน จากริบบิ้นที่เราใช้ ความยาวของแต่ละแบบนะคะ คือเพิ่มมาอีก สิบเซน เพิ่ม พับที่ตรงที่ทำฐานนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลย อันนี้เราพับยี่สิบเซนเนาะ ก็ ทำฐานสี่ปกติเลยนะคะ วันนี้จะมาทำลายง่ายๆนะคะ เก็บก่อนเนาะ อ่า เพื่อนๆดูความ เหมาะสมแล้วกันนะคะ ว่าเราจะใช้ความยาวที่ เก็บเหรียญเท่าไหร่ อ่า ให้ทำอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ นี่คือปกติเราจะเก็บเหรียญ แล้วก็มาเก็บพับตรงนี้อีกใช่ไหมคะ พับเก็บตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ เพื่อ ความ แข็งแรงของตัวฐานนะคะ เสร็จแล้ว ทีนี้ เรามาเริ่มทำดอก เพื่อนๆจะทำดอกอะไรก็ได้นะคะ อันนี้คือเรามาสาธิต วิธีการเก็บเหรียญทีหลังเองนะคะ ง่ายๆคือดอกดอก อะไรก็ได้ที่เพื่อนๆ จะทำ เป็นสต็อกงานไว้นะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเนาะ สมมติว่าเราทำดอก กุหลาบก็ได้ เราจะทำกุหลาบไว้ อันนี้คือริบบิ้นที่เราบอกเผื่อไว้นะคะ ความยาวคือเราบอกเผื่อไว้ เพื่อนๆก็เอาไปดัดแปลงตามที่สมควรแล้วกันนะคะ อย่างนี้นะคะ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวที่เราเก็บเหรียญ สมมติ ว่าวันงานที่เราจะใช้เหรียญก่อนวันงานวันสองวัน นะคะ นี่นะคะ เก็บเหรียญ เก็บ ริบบิ้นตัวที่ยาวนะคะ นี่ อ่า เสร็จแล้ว นี่นะคะ ทำอย่างนี้ แล้วก็พับเก็บ อีกทีหนึ่ง อ่า ก็จะได้แบบนี้ เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกรอบนะคะ ถ้าหรือว่าถ้ายังไงเพื่อนๆ อ๋องง ก็ รีเพย์ดูก็ได้นะคะ อ่า ทีนี้เราก็ติดเทปกาว นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อย วิธีทำลายเบสิก อ่า ไว้เก็บเหรียญที่หลังนะคะ อ่า ถ้าไม่เข้าใจอะไรยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่อง YouTube น้องปายโปรยบุญด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ